เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พบกับการรายงาน 11 ข่าวเด่นในรอบปี 2553 กับดิฉันเมย์ไพน้ำฟ้าทับทิม
และดิฉันมุกสายน้ำเพ็ญศรีวัฒนะค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวที่ 11 นะคะ ประชาชนผู้รักชาติมาศีรษะอโศก รวมพลทวงคืน 4.6 ตารางกิโลเมตร รอบปราสาทพระวิหาร และได้ขุดหมุดเขมรออกจากแผ่นดินไทย เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2553 กลุ่มผู้รักชาติมารวมตัวกันที่ศาลากลางน้ำ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ มีการจัดเวทีปราศรัยขึ้น และเมื่อมีการชุมนุมทำให้เราทราบข่าวว่านายกฮุนเซนไม่ได้มาแค่เยือนพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรเท่านั้น แต่จะเดินทางมาที่ปราสาทตาเมือนธมที่จังหวัดสุรินทร์อีกด้วย และเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ เวลา 9 นาฬิกา กลุ่มผู้รักชาติเดินทางไปที่ปราสาทตาเมือนธม จุดประสงค์ของกลุ่มเพื่อเดินทางมาคัดค้านการเดินทางเข้ามาเขตไทยของนายกฮุนเซน ต่อมาเช้าวันที่ 9 กุมภาพันธ์ มวลชนจึงตัดสินใจค้างคืนที่ปราสาทตาเมือนโต๊ด แม้สถานการณ์จะค่อนข้างตึงเครียด ในที่สุดแล้วนายกฮุนเซนก็เลิกล้มการมาตามที่เป็นข่าวค่ะ
ค่ะข่าวที่ 10 ค่ะ รัฐบาลหนุนแก้ไขรัฐธรรมนูญ กองทัพธรรมร่วมพันธมิตรทักท้วงค่ะ เมื่อวันอังคารที่ 23 พฤศจิกายน 2553 สมาชิกของกองทัพธรรมมูลนิธิได้เข้าร่วมกับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่บริเวณหน้ารัฐสภา เพื่อคัดค้านรัฐบาลที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยไม่ผ่านประชามติจากประชาชน โดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 190 ซึ่งจะเป็นผลประโยชน์ต่อนักโกงเมือง สามารถโกงเมืองได้ง่ายขึ้นค่ะ
มาต่อกันด้วยข่าวที่ 9 นะคะ มหัศจรรย์อนิจจังงานมหาปรณา 53 ค่ะ งานมหาปรณาครั้งที่ 29 ซึ่งจัดวันที่ 4-7 พฤศจิกายน 2553 เนื่องจากมีเหตุฉุกเฉินต้องไปร่วมชุมนุม ในวันที่ 2 พฤศจิกายน เพื่อคัดค้านการนำ MOU 43 ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภา ทำให้ต้องงดจัดงานมหาปรณาที่ปฐมอโศก แต่การชุมนุมครั้งนี้ไม่ยืดเยื้อจึงย้ายมาจัดงานมหาปรณาที่สันติอโศก นับเป็นครั้งที่ 2 ที่ได้มาจัดงานมหาปรณาที่สันติอโศก และขณะที่จัดงานมหาปรณาอยู่นั้น ทางภาคใต้กำลังประสบอุทกภัยครั้งใหญ่ ทางสถาบันบุญนิยมจึงจัดประชุม และได้มีความเห็นยกสมาชิกกองทัพธรรมไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ซึ่งตั้งชื่อการไปครั้งนี้ว่าซับขวัญชาวใต้ภาค 2 ค่ะ
มากันที่ข่าวที่ 8 นะคะ เริ่มงานเจาะลึก ค้นคว้าหาความจริงกรณีการเสียดินแดนไทยนำโดยหม่อมหลวงวันวิภาและคณะ ชุมชนสันติอโศกให้ใช้สถานที่มีผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายระหว่างประเทศ FMTV ถ่ายทอดสดตลอดงานค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ 28 กันยายน 2553 ได้มีการจัดรายการ เจาะลึกค้นคว้าความจริงกรณีการเสียดินแดนไทยณลานหินนั่งและมีการให้ความรู้เปิดโปงความลับ MOU 43 ดำเนินรายการโดยคุณไตแน่มุ่งมาจนพิธีกรที่มุ่งเข้าถึงความจริงของ FMTV ค่ะ
และข่าวที่ 7 นะคะ ปฏิวัติร้านค้าด้วยหัวใจ เลิกตั้งราคาที่ปฐมอโศก ให้ลูกค้าแล้วแต่จะให้ เมื่อวันศุกร์ที่ 25 มิถุนายน 2553 ร้านค้าด้วยหัวใจปฐมอโศก ร้านขายของมือสอง ได้เลิกเปลี่ยนระบบการค้าขายใหม่ จากเดิมที่เคยตั้งราคาเอง มาเป็นให้ลูกค้าเป็นศูนย์กลาง เป็นผู้กำหนดราคาเอง แล้วแต่จะให้ตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ อีกทั้งยังเป็นการได้ทำบุญกับ FMTV อีกด้วยค่ะ
มากันที่ข่าวที่ 6 นะคะ เสื้อแดงบุกบ้านราช ผู้ใหญ่บ้านแจกน้ำเย็น บ้านเรือถูกเผาวอด วันอาทิตย์ที่ 25 เมษายน 2553 เวลาประมาณ 14:30 น.กลุ่มคนเสื้อแดงได้เดินทางมาถึงชุมชนราชธานีอโศก การมาครั้งนี้มีรถยนต์ประมาณ 100 กว่าคัน จำนวนคนประมาณ 1,000 คน รถเวทีของคนเสื้อแดงได้จอดที่หน้าปากทางเข้า มีการพูดด่าโจมตีพ่อท่านสำนักโพธิรักษ์และพลตรีจำลองศรีเมือง ด้วยถ้อยคำหยาบคายและจุดประทัด จุดบั้งไฟ มีการเผาโลงศพ เผาเรือโบราณของบ้านราชหนึ่งลำ ชาวบ้านราชได้รับบาดเจ็บหลายคน เสร็จสิ้นกิจกรรมกลุ่มคนเสื้อแดงเดินทางกลับเวลาประมาณ 16:30 น.ค่ะ
มาต่อกันด้วยข่าวอันดับที่ 5 นะคะ งานปลุกเสกท่ามกลางวิกฤตสังคม รัฐบาลประกาศภาวะฉุกเฉิน พ่อท่านชี้ทางออกขอพึ่งพระบารมีค่ะ งานปลุกเสกครั้งที่ 34 ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 4 ถึง 10 เมษายน 2553 ณ พุทธสถานราชธานีอโศก ในขณะที่พ่อท่านจัดรายการสงครามสังคม ธรรมะการเมือง ตอนเย็นวันที่ 7 เมษายน 2553 นั้น ทางรัฐบาลก็ได้มีการประกาศภาวะฉุกเฉิน ในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล เนื่องจากกลุ่มชนชาวนปช.ได้มีการชุมนุมเผาบ้านเผาเมือง งานนี้พ่อท่านได้นำเสนอแนวทางแก้ไขวิกฤตชาติ ด้วยการขอพึ่งพระบารมีของในหลวงค่ะ
มากันที่ข่าวที่ 4 ค่ะ ชาวอโศกเปิดโรงบุญมังสวิรัติน้อมถวายเป็นพระราชกุศลไม่ต่ำกว่า 840 โรงบุญค่ะ ในวโรกาสในหลวงจะมีพระชนมายุย่างเข้า 84 พรรษาหรือครบ 7 รอบ ในพุทธศักราช 2554 ชาวอโศกได้ร่วมกันจัดโรงบุญมังสวิรัติทุกๆ ปี ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา เพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปีนี้เป็นปีที่พระองค์ท่านทรงมีพระชนมายุย่างเข้า 84 พรรษา พ่อท่านและชาวโศกจึงตั้งจิตคิดจะจัดโรงบุญให้ได้ทั้งหมด 840 โรงบุญ ซึ่งในปี 2553 นับรวมได้ทั้งหมด 844 โรงบุญแล้ว ฉะนั้นกว่าจะถึงวันที่ 5 ธันวาคม ในปี 2554 ชาวโศกจะสามารถจัดโรงบุญได้ไม่ต่ำกว่า 840 โรงบุญ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ซึ่งถือว่าจะตั้งโรงบุญได้เกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้หลายโรงบุญ เพราะพระบารมีแน่นอนค่ะ
และมาต่อกันด้วยข่าวอันดับที่ 3 นะคะ ชาวอโศกร่วมหัวใจคนไทยรักชาติ ต้านยูเนสโกขึ้นมรดกโลกเขาพระวิหาร FMTV ถ่ายทอดสดตลอดงาน เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2553 พี่น้องคนไทยหัวใจรักชาติ และญาติธรรมของชาวอโศกทั้งประเทศ เดินทางมารวมตัวกันที่สันติอโศก เพื่อไปร่วมคัดค้านกัมพูชาที่ขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก ชาวไทยหัวใจรักชาติ ได้ไปชุมนุมกันที่หน้าองค์กรยูเนสโก เวลา 10 นาฬิกา โดยได้รับการแจ้งการเปลี่ยนแปลง จากวันที่ 28 กรกฎาคม เป็น 27 กรกฎาคมผ่าน FMTV ผู้ชุมนุมมาร่วมประมาณ 2,000 คน ซึ่งเป็นผลให้คณะกรรมการมรดกโลกเลื่อนการพิจารณาขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกไปอีก 1 ปีค่ะ
ข่าวที่ 2 ค่ะ ซับขวัญชาวใต้ภาค 2 พ่อท่านนำทำความสะอาดช่วยชาวหาดใหญ่ ลูกๆได้ฝึกเสียสละเพื่อสังคม พันธมิตร ASTV ร่วมช่วยชาวบ้านประทับใจกองทัพธรรมกว่า 700 ชีวิตค่ะ ระหว่างวันที่ 7 ถึง 12 พฤศจิกายน 2553 พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ASTV เครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติ และกองทัพธรรมมูลนิธิ รวมสมณสิกขมาศเดินทางไปร่วมซับขวัญชาวใต้ภาค 2 ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจำนวน 700 กว่าชีวิต โดยระหว่างเดินทางวันที่ 8 พฤศจิกายน รถเทียมดาวของ FMTV ประสบอุบัติเหตุทำให้มีผู้บาดเจ็บ 3 คนคือ นายทองไทยเจนชัย นายแดนไทยนาวาบุญนิยม และนายเพชรพันศิลป์มุนีเวศได้นำส่งโรงพยาบาลชุมพรเรียบร้อยแล้ว ส่วนการร่วมซับขวัญชาวใต้ของทุกฝ่าย ก็เป็นผลให้ 4 วันครึ่งของภารกิจในครั้งนี้สำเร็จด้วยความร่วมมือร่วมใจของประชาชน โดยไม่ใช้งบประมาณจากเทศบาลนครหาดใหญ่ เนื่องจากเงินที่ได้รับบริจาคมานั้นเพียงพอต่อการดำเนินการในครั้งนี้ค่ะ
เรามาพบกับข่าวอันดับหนึ่งค่ะ เขมรจับสสประชาธิปัตย์พร้อมแซมดินวีระขณะพิสูจน์ชายแดนสระแก้วค่ะ เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2553 นายพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ สสกรุงเทพมหานคร พรรคประชาธิปัตย์ ได้เดินทางพร้อมกับเรือตรีแซมดินเลิศบุตร คุณวีระสมความคิด คุณไตแน่มุ่งมาจน พิธีกร FMTV และผู้ติดตามเป็นหญิง2คน ชาย1คน รวมทั้งหมด 7 คน ได้ไปพิสูจน์การรุกล้ำอธิปไตยไทย โดยกัมพูชา ที่ตำบลโนนหมักมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว และถูกทหารเขมรจับ ขณะไปหาหลักเขตที่ 46 เพื่อยืนยันว่าเป็นดินแดนของไทย ซึ่งชาวบ้านมีนส3กครอบครองอย่างถูกกฎหมาย แต่เข้าไปทำกินไม่ได้ เพราะชาวเขมรและทหารเขมรลุกล้ำ และครอบครองอยู่ในขณะนี้ ซึ่งก่อนไปนายพนิษฐ์ได้ไปพูดคุยกับพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ด้วย ขณะนี้ทั้ง 7 คนถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำเปซอกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา และกำลังอยู่ในระหว่างถูกดำเนินคดีโดยศาลกัมพูชาค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะเป็นการรายงาน 11 ข่าวเด่นในรอบปี 2553 ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน
เจริญธรรมสมดีค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ